สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากช่อง YouTube ช่างต้อม Roger รับประกอบตกแต่งจัดทรงชาลี ตามงบตามแบบนะครับ นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวชาลี ทะเบียนนะครับ จัดทรงรถสิบสองคันนี้นะครับ เป็นไฟล่างนะครับ ก็ก่อนอื่นท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยสอบถามรายละเอียด ได้นะครับ ถึงถ้าจะส่งรถเข้ามาทำหรือจะปรึกษาเรื่องทำรถหรืองานอะไรต่างๆ เกี่ยวกับชาลีนะครับ ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ทางเรามีจำหน่ายทุกชิ้นนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะฮะก่อนอื่นก็เดี๋ยวคลิปนี้เรา จะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับ จะไม่ตัดต่อ นะครับ ไปแบบคร่าวๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นคันนี้ลูกค้า ทำขี่มาแล้วครับแต่เป็นแบบทรงทรงไฟบนนะครับ ก็อยากเปลี่ยนเป็นไฟล่างนะฮะ ก็ส่งเข้ามาจัดทรงนะครับทำสี ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ ก็ไล่ไปที่ชุดล้อเลยนะครับ ชุดล้อเป็นล้อสิบสองฟอลคอนนะครับ ตัวนี้ไม่มียางในนะครับ รัดยางเรเดียนนะครับโช้คหน้าแกนเล็ก อะไรแท้ก็เน้นอะไรแท้เป็นหลักครับ ตัวนี้ก็คือชุดแผงไฟล่างแท้แท้ทั้งหมดครับ ชุดหน้าเนี่ย นะฮะ แท้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไล่มาดูในส่วนของ แฮนด์แฮนด์นี้จะลูกค้าสั่งเป็นแบบหกโมง นะครับอืม ไม้แท้ ขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของการสะบัดการสะบัดตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับชาลีแกนเล็กนะครับ จับแกน นะฮะไม่เจาะโครง แล้วก็ตัวคาบูเคเหลี่ยม นะครับ มาดูในส่วนของบังลม บังลมก็เป็นงานแท้เดิมนะครับ ก็คือ บิ้วใหม่นะครับ แท้เดิมบิ้วใหม่ นะฮะ ก็มาดูที่ตัวเครื่องนะเป็นเครื่องอ่าตัวของมังกี้นะครับ ตัวคัด นะครับ ก็ดูที่ คันสตาร์ทนะครับ แต่คิดเขาว่านะฮะก็เล่นอะไรเกียร์นิดหนึ่งครับคันนี้ แล้วก็เกียร์โยงของชาลีครับ ตรงรุ่นก็เป็นของมินิโมโตะนะครับ เบิกนอกอย่างเดียว ท่อก็ชุบใหม่ตีขึ้นมาตามแบบ เดินคอใต้ท้องครับ โลโก้แท้ ไม่ใช่โลโก้แท้โลโก้เหล็กนะครับ งานเบาะก็สำนัก ดี เค นี่ใบครับ โช้คหลัง ซี เอ็น ซี นะครับล้อหลังฟอลคอนล้อสิบสอง ยางเรเดียนเหมือนกันนะครับ เอาไปเป็นของฝั่งเลยอ่าก็จะมีนี่สติกเกอร์เพจ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ถังกัน นี่ ถังทำสีใหม่ทำใหม่หมดนะครับชุบเก็บงาน นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ภาษาญี่ปุ่นคำเตือนต่างๆติดให้หมด นะครับแล้วก็นี่เลยกันตกท้ายแท้ไฟเลี้ยวแท้ แป้นแท้ คันนี้ก็จะเล่นอะไรแท้เป็นหลักนะครับอืมเท่าที่หาได้ นะฮะนี่ครับความสวยงามของบังโคลนแท้ก็จะโค้งตามรูปล้อเลยนะครับมันจะสวย นะฮะ ก็ปิดก๊อกน้ำมัน ซี เอ็น ซี ชุดเกียร์โยง มินิมาโตะนะฮะ ฝาครอบ ขาตั้งสั้นนะครับก็เป็นงานสร้างหมดทั้งนั้นเลย สติ๊กเกอร์ คำเตือนญี่ปุ่นต่างๆติดให้หมดนะครับคันนี้ ก็ ส่งให้กับทางลูกค้าอยู่นนทบุรีเดี๋ยววันนี้ลูกค้าเขามารับเอง นะครับ ในส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีหลายแบบหลายราคานะครับ ก็ส่งรถเข้ามาทำหรือสั่งทางร้านขึ้นงานใหม่ทั้งหมดได้นะครับเนาะ กรณีไม่มีรถมา แล้วก็ดูรอบคันไปเลย ทรงสวยเลยนะครับคันนี้นี่ฮะล้อสิบสองทรงสวยๆนี่ โอเคครับในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ